ไอ้นี่เล่นหนังกี่เรื่องละ เนี่ยเดี๋ยวแกจะเล่นหนังอีก2 เรื่องเนี่ย มีไวๆเนี้ยเข้าใจไหมเนี่ย ไอเนี่ยต้องทำบุญอะไรป่ะแกจะปังมากเลยนะ ไอเนี่ยจริงๆอ่ะหง่อเฮงอ่ะไม่เท่าไหร่นะแต่จิตได้ไอเนี่ยจิตข้างในแกได้ แกถึงมีคนเชิญเล่นหนังตลอดเลยนะไอเนี่ยพอมันอัพหน้าขึ้นไปอ่ะหน้ามันเหมือนอะไรมาสิงหน้าแกอ่ะอาจารย์ไม่รู้หรอกแต่ว่าในเนี้ยเขารู้ว่ามันมีอะไรไม่รู้สิงหน้ามันพอไอเนี่ยหน้ามันแบบ makeup ปุ๊บหน้าไอ้นี่มันขึ้นเลยอ่ะมันแสงขึ้นตึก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 เลยนะ ทีเนี้ยมันเล่นกล้อง ใช่บางคนน่ะสวยแต่พอทาเข้าไปแล้วมันเหมือน มัน up ลงนะไม่ใช่ up ขึ้น อย่างเนี้ยมัน up ขึ้นนะ แกต้องมีฝ่ายตรงกันอย่างนี้นะมั้ง เนี่ยแกมีฝ่ายตรงเนี้ยนิดนิดแล้วมันตรงกับตรงนี้พอดี เนี่ยแล้วแกเป็นเนี่ยแกเป็นเม็ดอย่างนี้ด้วย
นี่เหรอ
ใช่มันเป็นเม็ดลูกหัวใจอ่ะ เวลาแก makeup หน้า แต่จะเอาปากกาอย่างนี้ไปเขียนไม่ได้นะให้มันเป็นรูปหัวใจอ่ะ ไม่ได้นะมันไม่ up นะ บางคนไปให้หมอดูคนอื่นจี้อย่างเงี้ยไม่ได้ มันไม่ up นะเดี๋ยวจะลงให้นะแต่เนี่ยแกต้องระวังข้อเท้าซ้าย จะมีปัญหาแก เพราะไอ้นี่เคยตัดเอ็นเข้ามาโทษนะ งั้นแกจะมีปัญหากับเอ็น ใช่เนี่ยเอ็นไอ้เนี่ย
ใช่ใช่ข้อเท้า
ไอ้เนี่ยมันเคยสมัยก่อนเนี่ยมันเคยตัดเอ็น ตัดเอ็นพวกสัตว์อะเราก็ไม่รู้เอ็นอะไรนะแต่นี้เขาเขียน
เนี่ยเปิดให้อาจารย์ดูดิ
เนี่ย เดี๋ยวดิ เอ็นมันขาดไปแล้ว เห็นไหมระวังนะเวลาทำเล่นน่ะเวลาเราฆ่าเลยฆ่าแล้วผัดกะเพราผัดอะไรไปเลยใหญ่เนี่ยมันทำเล่นไงเข้าใจไหมเนี่ย แล้วตอนเด็กๆมันชอบเขี่ยกบแล้วมาทุบ เอาเดี๋ยวลงให้นะ แต่แฟนปัจจุบันนี่เขาก็ดีกับแกนะ
หนูเพิ่งมา
อ๋อยัง
ไม่หนูมีบัตรคิวแล้วหนูเลยไม่รู้ว่าคิวเขา
ต่อจากนั้น16
เนี่ยต่อจาก16อ่ะ
9
19 19
อ๋อ19
1คิวมัน20คนน่ะ1คิว6คน1คิว9คนนะก็
ค่ะพอดีอาจารย์นัดหนูมา
ก็ต้องไปนู่นดิ ไปไหว้ปู่มาก่อนดิ อาจารย์นัดมาแต่อาจารย์บอกให้แกมาจับคิวไม่เหรอ
คนไหน
ก็ยังมันยังไม่เข้าที่คนไหนมาแล้วบัตรยังไม่ถึงนะไปไหว้ปู่นะคราชก่อนเด้อไปไหว้ก่อนไป ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน้ามันขึ้น เนี่ยหน้านี่ได้ เนี่ยหน้ามันได้นะ เนี่ยใครไม่รู้นะเนี่ยขาเขอมันถลอกหมดเลยนะเนี่ยถลอกถึงขาอ่อน เอาจริง เนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยใครไม่รู้นะว่าอีนี่ จริง
ไม่รู้เลย
อาจารย์มีลูกศิษย์มาแล้วสวยสวยกว่านี่ต้อง10 เท่านะ แต่ว่าหน้าอกน้องมันเป็นปานไง เวลาผู้ชายพอเปิดปุ๊บเขาทิ้งหมดเลย ต้องดับปานออกอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยมีเอาเดี๋ยวลงให้ไป ก็เห็นแกคุยมาแล้วในรถอ่ะ ขอดูหน้าอาจารย์ก่อนถ้าดูปังกูดูด้วยถ้าไม่ปังกูไม่ดู ไอ้กูรู้นะใครทา อาจารย์แห้วนี่ของจริง เอา
อาจารย์ถามที่งานเจรจาเรื่องช่องเจ็ด
อะไรอ่ะ กำลังเคลียร์อยู่อีก2 อาทิตย์ได้ความ เขาจะให้เล่นยาว2 เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องอะไร เรื่องลิษยาด้วยนะเป็นเรื่องหนังลิษยา ใช่ตบกันเลย
ตัวทางไลน์แน่
ใช่เรื่องแบบจิก เรื่องผู้ผัวเมียกันนี่แหละจิกจิกอีเนี่ยเรื่องเล่นมันเล่นเรื่องนี้ดีนะไอเนี่ยมันเล่นหนังแบบพวกนี้ดีไม่หนังจักรวงก็จิกอ่ะ พวกจิกผัวจิกเมียกันอ่ะไอเนี่ยแรง
ตรงเป๊ะ
ใช่แกจะทำหน้าไปเลยอ่ะหน้าแบบไล่ พ่อชื่ออะไรอ่ะ ระวังติดคุก ถามพ่อแกจะติดอยากติดหรือไม่ติดถ้าไม่อยากติดมาหาอาจารย์ ถ้าไม่งั้นก็ติด20 ปี เพราะมันเป็น3 คดีคดีเดียวแต่แบ่งเป็น3 เรื่อง อาจารย์ไม่รู้เรื่องอะไรนะแกต้องพาตัวมา ใครถ้าอายุ15แล้วต้องดูใครดูมันนะจำไว้ดูดวงอ่ะ ไม่มีโหราจารย์อ่ะอาจารย์เทพก็เหมือนกันทะลุดูให้ไม่ได้หรอก บางคนบอกมาไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าใครอยากมีผัวเธอต้องไปดูตัวผู้ชายนะ อยากมีเมียก็ต้องไปดูตัวผู้หญิง โทรศัพท์ไปลองดูดิหน้ามันได้นะในเฟซอ่ะแต่พอเอาจริงไม่ได้นะ เนื้อคู่เรายังไม่นิ่ง เพราะเราต้องเจอทั้งหมด7 คน
ตอนนี้สี่
เพราะตอนนี้มัน1 2 3ได้ รถไฟจะเย็น
สามคนค่ะ อีกคนหนึ่งยังไม่ไป โอ้เจ็ดเลยเหรอ โอ้โห
ก็นี่มันเขียน7ก็ต้อง7คือถ้าเรามีลายมือมันมีเยอะเราต้องทำยังไง หอมแก้มเสร็จแล้วก็รีบทิ้ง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 